สวัสดีครับผมDJ.KALONGพบกับผม ใน Experiment Z part 2นะครับ จังเลยโฆษณา ไป ครั้งที่แล้วนี่ ต้องเสียน้ำตาไปพร้อมกับของที่ตาย เพราะ ไม่ได้เติมบัตรทูแต่ไปฆ่าซอมบี้โดนลุมกิน ตายดับอนาถ ชุบ เก็บ เกิดที่ไหนเนี่ย โอ้โหหรูมากคนดู ทำอย่างนี้ โอ้ โอ้หน้ากากเสือ หน้ากากเสือ ฟาดหน้า ได้แฉลงมาแล้วด้วย เตรียมออกรบ ห้องนี้มีอะไร กระป๋องยาคุ ทำไมเวลาเก็บมันต้องดังตึง ตึง ตึง มันมียาคุอยู่แถวนี้เหรอ อ๋อหมวก ใส่แป๊บ ใส่ซ้ำร้อนตาย ก้มทำไม เฮ้ยอะไรวะนะ ใส่นี้ดีกว่าเท่กว่า แฉลงน่าจะตีเจ็บกว่า มีเสียงซอมบี้ มาไหน หัวสีชัดๆ มาทดสอบอาวุธ ยา อ๋อทีเดียว มันยังมีอีกตัว ไหนอยู่ไหน เยอะ เยอะจัง โอ้โหท่าตายอนาถเวอร์ จังเลย เอางี้ ผมจำเป็น จะต้อง ไปเล่นกับพวกเขา เพราะถ้าเล่นคนเดียวมันจะอยู่ไม่ได้ นะครับ 4 5 6 7 9 10 11 12 3 14 15 16 17เน็ตหลุดแล้วนะ คุณพระ ชอบหน่อย โอ้ No PVP เข้าเลย จังเลย คุณผู้ชมเคยเป็นใช่ไหมครับ ประมาณแบบเล่นกำลังเล่นแบบมันๆแล้ว มันมีอะไรมาขัดข้อง โอ้พระเจ้าเหา พักชมโฆษณาสักครู่ เดี๋ยวกลับมา ในรายการ DJ.KALONG กัน ชมโฆษณาสักครู่ เดี๋ยวกลับไปชม
ขออนุญาตครับผม บินครับ โห ผ่อนได้ไหม ไม่ได้ ผ่อน0% 3 เดือนได้ไหม ไม่ได้ ใช่ ขอผ่อน ไม่ได้นะ ได้ครับผม ผ่อน0% 3 เดือนได้ไหม ได้ครับผม
แค่โทรสั่งทุกอย่าง0%หยุด อย่าขยับ ส่งของมีค่ามาให้หมด
อะไรของมึง
ครั้งแรกกับบัตรเครดิตกรุงศรี First Choice Visa Platinum อย่าฟุ่มเฟือยนะ
โอเคครับรายการเราก็จบไปเพียงแค่นี้อ้าวเฮ้ยจบเป็นยังไงวะเฮ้ยพี่ใจเย็นเฮ้ยพี่กลับมาก่อนไปแล้ว